พวกเรามาเยี่ยมลูกมาเยี่ยมครอบครัวที่ อเมริกา ปีละสองเดือน ทุกปี แล้วก็มาที่นี่เราก็ต้องมาหาเงินค่าใช้จ่าย ในการเดินทางบ้างในค่า อาหารค่าอะไรบ้าง เพ็กกี้ก็จะทำงานกับเด็กๆ พาเด็กๆเรียนรู้เรื่องต่างๆดูแลเด็กเป็นหลัก ผมก็จะทำงานไม่ได้เพราะว่าไม่มีใบอนุญาตทำงาน เวลาถึง ถึงเวลาที่จะกินอาหารเราก็จะ หนักใจเหมือนกันเพราะว่าไปซื้อกินก็แพงมาก เราก็จะหาของที่มีในสวนเป็นหลัก นี่คือผักเบี้ย เป็นวัชพืชที่ปกติคนก็จะถอนทิ้ง แต่ว่าเราก็จะไม่ถอนทิ้งเพราะว่ามันคืออาหาร การมาอเมริกาเนี่ยเราก็ต้องอาศัยญาติพี่น้องทางนี้ เพราะเราต้องอาศัยบ้านเขาอยู่ อาศัยผักเขากิน ผมก็จะเป็นแรงงานทำสะผักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วทำแปลงทำอะไรไว้ก็ทำให้มีแคลมีบรอกโคลีมี มะเขือเทศ พริก เบซิลต่างๆ แตงกวาและอะไรอีกเล็กๆน้อยๆสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่เรากินเป็นประจำแต่หลายๆครั้งกินบ่อยๆมันก็เบื่อวันนี้ก็เลยคิดถึง ผักเบี้ย ผักเบี้ยมันเยอะมากและงามด้วยมันขึ้นทุกที่ทั่วโลกเลยทีเดียว เราก็เก็บมาล้างทำความสะอาดให้ดี เราก็เด็ด เป็น ชิ้นเล็กๆพอคำ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดเลยเนี่ย กลืนลงไปเนี่ย ต้นมันยังติดอยู่ที่ฟัน ปลายมันลงคอไปแล้วก็จะกินลำบาก อันนี้คือ กระเทียมหนวด หรือสเกป เป็นกระเทียมอันนี้คือส่วนที่เป็นดอกของมันก็ปลูกที่นี่แหละปลูกทิ้งไว้นานๆหลายปีมันไม่เคยสูญหายไปเลย เราก็เก็บกินมันมาได้เรื่อยๆอันนี้ผมก็จะกินเป็นประจำทำให้ ไม่ต้องซื้อกระเทียมกระเทียมที่นี่ ถ้าเป็นออร์แกนิกนี่มันแพงมาก หัวหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นดอลลาร์สองดอลลาร์เลยทีเดียว ฉะนั้นการมีกระเทียมพวกนี้ปลูกไว้ ทำให้เราไม่ต้องซื้อกระเทียมเลยอันนี้คือโชคดีที่มีที่ให้ปลูก นอกจากกระเทียมแล้วสิ่งที่เรามี ส่วนผสมก็คือสิ่งที่มีไม่ใช่ตามสูตรเราไม่มีสูตร สิ่งที่เรามีก็คือหอมหัวใหญ่ครึ่งหัวแล้วก็มาหั่น หั่นบางๆ เพื่อให้มันสุกง่าย แล้วก็มะเขือเทศตอนนี้จริงๆแล้วอยากใช้มะเขือเทศเยอะมากแต่ปรากฏว่า มะเขือเทศเรายังสุกไม่ทัน สุกไม่ทันกินพอสุกนิดหน่อยก็เก็บสุกนิดหน่อยก็เก็บ เราก็เลยได้มาแค่สองลูก ทุกอย่างก็หั่นให้พอดีกับปากของตัวเอง ใครปากกว้างก็หั่นชิ้นใหญ่ได้ ใครปากเล็กก็หั่นชิ้นเล็กลง นอกจากนั้นก็หาสิ่งต่างๆที่มี สิ่งที่เราได้คือกระเทียมหอม มะเขือเทศ เห็ดนิดหน่อย เต้าหู้ ผัก อ่า นี่คือสิ่งที่เรามีอยู่ในตู้เย็น ผักเบี้ย อันนี้คือสิ่งที่เก็บมาจากสวน แล้วก็มีพริกไทย พริกไทยป่น พริกไทยดำ แล้วก็เกลือ เกลือที่อร่อยก็คือเกลือ อ่า ดอกเกลือ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว เท่านั้นเอง วัตถุดิบก็แค่นั้น หลังจากนั้นก็เปิดเตาตั้งหม้อ ตั้งหม้อ แล้วก็เอาน้ำมันลงก่อน ใครที่ชอบเนยก็ใช้ใช้เนย ฝรั่งเขาก็จะชอบเนยชอบน้ำมันมะกอก แต่ผมคนไทยก็จะกินน้ำมันมะพร้าวดีกว่า เพราะมันมาจากบ้านเรา ก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสักช้อนกว่าๆนิดหนึ่ง เท่านั้นเองเพื่อให้มันละลาย จากนั้นก็เอาของลงก่อนก็คือกระเทียมแล้วก็หอม ผัดไปสักพักจนมีกลิ่นหอมแล้วต้นหอมเริ่มใส แล้วกลิ่นมันก็จะหอมยั่วยวนมากขึ้น หลังจากนั้นก็จะใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ส่วนที่เหลือลงไป มีมะเขือเทศกับเห็ด แล้วก็ผัดต่ออีกนิดหน่อย ถ้าเต้าหู้เราอ่อนเนี่ย เราไม่ควรเอาลงผัดด้วย เพราะว่ามันจะเละเกินไป แต่ถ้าเป็นเต้าหู้แข็งเนี่ย ก็เอาลงผัดด้วยกันได้ ในช่วงที่ผัดเนี่ยเราก็จะไม่คนมาก แล้วก็การผัดที่นี่ก็จะต่างจากบ้านเรา คือเราไฟมันไม่แรงเหมือนบ้านเรา แล้วก็ผัดแบบบ้านเราควันมันจะเยอะ ทีนี้ผมก็จะเติมน้ำเข้าไปนิดหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ อันนี้คือทำให้ไม่มีควัน ไม่งั้นสัญญาณไฟไหม้ก็จะดังขึ้นทั่วเลย อันนั้นคือปัญหาของการทำอาหารไทยในต่างประเทศก็จะมีปัญหาแบบนี้ ทีนี้พอปิดฝาทิ้งไว้สักพักเนี่ยมันจะสุกของมันเอง พอสุกแล้วเราก็เอาผักเบี้ยลง ผักเบี้ยอยากใส่มากก็ได้ ใส่น้อยก็ได้ โดยปกติแล้วผักเบี้ยเนี่ยมันจะมีความอร่อยของมันอยู่ อ่า แล้วก็เราไม่ต้องทำให้มันสุกมาก แค่สุกลวกๆก็กินได้แล้ว ผักเบี้ยนี่สุกเร็ว อันนี้ผมแค่ใส่ผักเบี้ยลงไปแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วก็จากนั้นก็จะปิดฝาทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง มันก็จะสุกเอง โดยใช้ความร้อนอบอวลอยู่ข้างในทำให้มันสุกแค่นี้เอง เนี่ยมันง่ายมากเลย ใช้เวลาไม่กี่นาที เราก็เริ่ม จะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ใส่เกลือ ปรุงรสตามต้องการ เกลือที่อร่อยที่สุดคือดอกเกลือ แต่บางคนก็จะชอบเกลือฮิมาลัย เกลือนั่นเกลือนี่ก็แล้วแต่ใครชอบ แต่ผมคิดว่าดอกเกลือนี่คือสุดยอดของเกลือที่อร่อยมาก ใส่เกลือใส่พริกไทย ปรุงแค่นี้เอง ไม่ต้องมีผงชูรส ไม่ต้องมีซุปก้อน ไม่ต้องมีอะไรเลย แค่นี้แหละ มันง่ายมาก นี่คืออาหารที่ง่ายเร็ว แล้วก็อร่อยด้วย แค่ไม่กี่นาทีอาหารเที่ยงเราก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือข้าวกล้อง ผัดผักเบี้ย แล้วก็กิมจิ สามอย่างนี่คืออาหารเที่ยงของเรา แล้วก็เป็นอาหารเที่ยงที่ง่ายอร่อย
You know what this is?
ด้วย เด็กๆดูแล้ว ก็
Let's try it.
อยาก กินด้วย
This is that weed out there from the garden.
น้ำลายไหล บางคนก็อยากกินแต่ไม่กล้ากิน เพราะว่าเขาบอกว่าเรากิน หญ้า
Yeah, it's good.
อ่า เนี่ยขนาด
It's yummy.
เพ็กกี้ยังบอกว่าอร่อย เลย
It's really good, actually.
สุดยอดมาก